สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับเทพใหม่ครับกว่าจะได้ก็ใช้เวลา 4 อาทิตย์เลยนะครับสำหรับสายฟรีครับเพราะว่าต้องรอเทพประจำสัปดาห์มาทีละใบนะครับ ก็ อดทนกันนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูว่าเทพใหม่คุณสมบัติเนี่ยทัพหลบเนี่ยผมจัดแบบไหนแนวทางการจัดนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วก็ มีผู้เล่นระดับที่เขาลงต่อสู้ใหญ่ในระดับปศุสัตว์หรือว่าราชเลขานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ในขบวนแก่งนะครับ แต่ทีนี้ ผู้เล่นหลายๆท่านก็อาจจะมีทรัพยากรจำกัดนะครับ เช่นขุนพลที่อาจจะยังไม่มีนะครับ จิตส้มที่อาจจะยังไม่มีวันนี้ก็ผมก็จะมาจัดทัพหลบ ในเซตประหยัดนะครับที่โดยที่ไม่ต้องใช้จิตส้มนะครับ ก็ใช้ขุน ธรรมดา standard ที่เพื่อนๆหลายๆท่านมีกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติของเทพก่อนนะครับว่า เทพ ใหม่ของเราเนี่ยเทพหลบที่ว่าเรียกกันนะครับ คำบัญชาสวรรค์นะครับ มีขุนตัวไหนใช้ได้บ้างก็จะมีซุนเซ็กตำนานนะครับเล่าเซียนตำนาน จกหยง SP นะครับต่างโต๊ะทีมต่างโต๊ะนะครับ แล้วก็จูล่งนะครับทีมเตียนปันนะก็ 5 ตัวนะครับ ทีนี้ สำหรับผู้เล่นที่ไม่มี จิตส้มอัพต่างโต๊ะก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ก็มาเล่นพวกจูล่งนะเพราะว่าถ้าเราจะใช้ ขุนส้มทีม2ตัวก็ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรนะครับเพราะบางทีเราก็ต้องแบ่งจิตส้มไปลงทัพอื่นด้วยนะผมก็ ใช้จูล่งแต่จริงๆแล้วผมก็สามารถที่จะเล่นต่างโต๊ะได้นะแต่ทีนี้ผมก็รู้สึกว่า ทีมมังกรผมมันก็ต้องมีขุนทีมส้ม1ตัวผมก็เลยคิดว่าต้องใช้เซตประหยัดแล้วก็เลยไม่ใช้ต่างโต๊ะนะครับ ก็ใช้เป็นจูล่งนะครับ แล้วก็ซุนเซ็กเล่าเซียนแล้วก็จกหยกนะครับเพราะพวกนี้เขา พรสวรรค์เขามีคุณสมบัติการหลบหลีกเพิ่มเติมนะครับ30นะครับก็ แล้วก็มาดูนะครับว่า skill นะครับของเทพเนี้ยเป็นยังไงนะ เล่าเซียนตำนานซุนเซ็กตำนานจูล่งจกหยงต่างโต๊ะพวกนี้หลบหลีกเพิ่มขึ้น 30% นะครับแล้วก็ หลังทหารศัตรูปล่อย skill ใดๆนะครับ ก็ทำให้สุ่มขุนพลทหารมิตรนะครับ2นายฟื้นกำลังทหาร 20% นะครับแล้วก็ได้รับสถานะ ยี่หัวนะครับ แล้วก็ทำให้ตนเองเลียนแบบ skill ของตนเองนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไข1ครั้งนะครับ แต่ละรอบทำได้มากสุด2ครั้ง ก็คือ Passive ก็มีเพิ่มหลบหลีกนะครับ 30% นะครับสำหรับขุนพลที่ มีอยู่ในรายชื่อนี้นะครับต่อมาก็ได้สถานะยี่หัวด้วยก็คล้ายๆล่องหนนะก็คือไม่สามารถที่จะรับ damage ได้นะก็ ผมว่าก็โอเคนะแล้วก็มีเพิ่มฟื้นฟูกำลังทหารด้วย 20% นะ แต่ละรอบก็ทำได้2ครั้งก็คือไม่ว่าศัตรูปล่อย skill ประเภทใดก็ตามก็จะใช้เทพนะ ต่อมา ขุนพลที่ผมใช้นะก็ จะเป็นเซตนี้นะนี่ เนี่ยก็จะมี ฟูหลินนะกำเหล่ง SP นะครับตันก่งนะครับก็ ซุนเซ็กตำนานจูล่งนะครับแล้วก็เล่าเซียนตำนานนะครับแล้วก็มีหวังจีนะครับ จกหยงแล้วก็โจผี อันนี้ก็เป็นเซตประหยัดนะก็ ถามว่าเซตนี้มันโหดไหมสำหรับผมก็ ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าของบางตัวมันยังไม่ครบนะอย่างตันก่งเนี่ยก็ จิตธาตุก็ยังอัพได้น้อยอยู่นะอัพได้แค่เวล4แล้วก็อีกอย่างหินก็เป็นหินฟ้าด้วยนะ แต่จูล่งก็ขาดอาวุธนะแล้วก็ พวกนี้ค่อนข้างที่จะครบและหลบหลีกก็คือหินครบเลยนะครับสำหรับสายหลบเนี่ยพยายาม เน้นเป็นธาตุไฟนะเพราะว่าหินธาตุไฟเขาจะมีคุณสมบัติในการหลบหลีกนะ หิน1ก้อนนี่ก็จะเพิ่ม 5% นะหลบหลีก ก็พยายามหาธาตุไฟนะครับส่วนซุนเซ็กเนี่ยผมก็พยายามจะหาธาตุไฟแล้วแต่ทีนี้ ยังไม่รู้ว่าจะรีตัวไหนนะเพราะธาตุไฟผมน้อยแล้วแล้วอย่าง มันก็เนี่ยยังเนี่ย ว่าจะรีกวนอูนะเพราะว่ากวนอูไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วต้องเอา ธาตุไม้เนี่ยไปใส่กวนอูนะเป็นป้องกันคู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยสลับสับเปลี่ยนนะ ส่วนเล่าเซียนก็เหมือนเดิมนะผมก็ใช้เป็นธาตุไฟนะแต่ทีนี้หินลบหลีกก็มีน้อยนะก็มีได้มา3ก้อน2ก้อน3ก้อนไอ้3ก้อนนี้ ก็ได้เพิ่มมา 15% นะก็ ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะเพราะว่า อย่างเล่าเซียนเองก็ทำให้เพื่อน ในสนามเนี่ยเพิ่มหลบหลีก 20% ใช่ไหม แล้วก็บวก อย่างจูล่งเนี่ย ซุนเซ็กก็ได้เนี่ยซุนเซ็กเขาก็จะมีพรสวรรค์ของเขาเนี่ย30อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เทพอีก เท่าไหร่เทพอีก30ใช่ไหม มีพรสวรรค์30เทพอีก30เป็น60นะครับแล้วก็ได้ของเล่าเซียนอีก20นะครับเป็น80นะครับก็เป็น 80% นะครับ 80% ยังไม่บวกหินนะครับ หิน 80% แต่ทีนี้ พอ 80% นะมันยังไม่เต็มร้อยนะผมก็ใช้หวังจีนะเพราะหวังจีเนี่ยเมื่อหวังจีอยู่ในสนามนะหลบหลีกฝ่ายตนเพิ่มอีก32ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ เป็น112นะครับค่าหลบหลีก 112% อันนี้ก็น่าจะเกิน100แล้วก็มีโอกาสหลบหลีกเยอะนะครับแต่ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า เขาคิดรวมให้หรือเปล่านะผมก็เลยต้องใช้ สีบุหลินเนี่ยเส้นนะเพื่อให้หวังจีมันขึ้นมาถ้าออกพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้ ปลุกตื่นของเล่าเซียนแล้วก็หวังจีมันดึงกันนะมันจะออกของ คือของตัวใดตัวหนึ่งมันจะออกนะครับมันจะไม่ออกคู่กันนะครับก็เลยต้อง มีตัวเส้นหนึ่งตัวเพื่อให้เล่าเซียนเนี่ยออกปลุกเพิ่มค่าลบหลีกก่อน 20% แล้วก็ รอให้หวังจีขึ้นมานะครับเพื่อออกอีก 32% นะครับ ทีนี้ก็ตันกงเนี่ยผมจะให้เป็นลดโทสะศัตรูนะเพื่อให้กำเหลง SP ได้ออก skill นะเพราะว่าตันกงเนี่ยเวลาทหารมิตรเราหลบหลีกสำเร็จเนี่ยก็จะลดโทสะศัตรูนะครับแล้วก็จะทำให้กำเหลงเนี่ยออก skill ปลุกเมื่อศัตรูโทสะลดลงนะก็กำเหลงก็จะออก skill นะก็ อัดให้แรงๆนะเพราะว่าเราต้องการให้กำเหลงทำสร้าง damage นะครับส่วนที่เหลือก็พวกซุนเซ็กพวกจูล่งก็รอใช้เทพนะครับแล้วก็มอบ ยีหัวแล้วก็เลียนแบบ skill ของตัวเองนะครับเมื่อ เทพทำงานนะก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูส่วนโจผีผมก็จะใช้เป็น เวลา ทัพเราสร้าง damage ให้ขุนพลเขาแบบเจ็บเยอะใช่ไหมแบบทหารเหลือน้อยๆเงี้ยพอโจผีลงมาก็สร้าง damage ก็อาจจะเก็บ job ได้ จกหยงก็เอามาขึ้นมาเป็นทัพหลบใช้เทพแทนกำเหลงนะเมื่อกำเหลงตายนะครับก็ ประมาณนี้นะครับที่ผมจัดไว้นะก็ พยายามให้เน้น damage ไปทางกำเหลงก่อนช่วงต้นเกมนะ combo ถ้าเราหลบสำเร็จนะ ให้กำเหลงออก damage เยอะๆนะครับที่เหลือก็มาคอยหลบแล้วก็รอซุนเซ็กจูล่งพวกนี้แล้วก็เล่าเซียนทีนี้เล่าเซียนถ้าบวก3ก็จะมีโอกาสมันจะโหดขึ้นอีกนะต้องรอบวก3ทีนี้ก็เดี๋ยวเอามา test ให้ดูก่อนแล้วว่าทับหลบ งบประหยัดนะครับก็ จริงๆแล้วเราจะทำเป็นทับเบ้งก็ได้นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทับเบ้งเอาเบ้งมาด้วยก็ได้นะสำหรับความคิดผมนะก็ยังเห็นหลายๆท่านนะเขาก็เริ่มใช้กันแล้วนะ ทับหลบกับเบ้งรวมกันนะก็เดี๋ยวผมจะลอง test กับผีส่างเพราะว่าผีส่างก็ จะได้เห็นภาพได้ชัดนะครับเพราะว่า ส่วนมากจะเป็นการโจมตีทั่วไปนะจะได้มีโอกาสหลบนะเพราะว่า เจอ skill อย่างอื่นนะมันไม่ค่อยหลบนะมันหลบไม่ได้นะแล้วก็พวก ทับหลบเนี่ยส่วนมากน่าจะแพ้ทางพวก damage ต่อเนื่องนะพวกคำนวณตอนจบรอบเนี้ยพวกเนี้ย มันไม่สามารถหลบได้มันติด buff ลบนะครับติด buff ลบติดสถานะ แล้วไปคำนวณตอนจบรอบมันซึ่งมันไม่หลบนะครับมันก็อาจจะแพ้แล้วก็แพ้พวกโจมตีคินะครับเพราะ ถ้าขุนพลที่โจมตีคีเข้ามาเนี่ยก็จะมีโอกาสโดนโจมตี 100% นะไม่สามารถหลบได้นะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกตีคิกับพวก damage ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเผาไหม้นะครับเผาไหม้หรือว่าสถานะไหลวนนะครับไหลวนอะไรพวกเนี้ยของพวกเทพมังกรหรือว่าเผาไหม้ของบางทองอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะครับสำหรับทัพหลบความคิดผมนะผมว่าทัพหลบมันแพ้พวกนี้แต่ถ้าตีทั่วไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับหลบได้นะครับถ้ายิ่งไม่คีด้วยก็จบเลยนะครับถ้าตีไม่คี นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลอง test ดูว่าการทำงานของทัพนี้นะครับอาจจะเป็นไปตามที่คิดไว้หรือเปล่านะครับโดยการใช้ damage ของกำเหล่ง SP นำนะโดยการให้ ตันกงนะครับลดโทสะศัตรูนะครับ ที่เหลือก็พยายามหลบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เทพทำงานนะครับ ก็เลียนแบบ skill ตัวเองแล้วก็เพิ่มกำลังทหารด้วยแล้วก็มีสถานะยิวนะ นี่หลบได้ตันกล่องลดโทสะกำเหล่งออกนะครับนี่ก็ตามที่คิดไว้ combo นะครับที่คิดไว้ หลบได้อีกก็ลดอีกนะครับแล้วก็กำเหล่งใส่นะครับนี่ ทีนี้ก็ หวังจีออกมานะครับแต่ อาจจะโดนหอกไฟสกัดนะครับเลยไม่ออกปลุกนะ ตอนนี้ค่าลบหลีกก็ยังเท่าเดิมอยู่นะไม่เพิ่มของหวังจีมาอีก 32% นะครับต้องรอนะ หอกไฟจะเป็นตัวตัด combo นะครับ skill ของเล่าเซียนเนี่ยก็จะทำให้แตกคอด้วยนะอันนี้ผมลืมน่าจะรีวิวไปแล้วนะตอนคลิปก่อนนะรีวิวเล่าเซียนนะ อันนี้ก็นะจูลงเลียนแบบ skill นะครับนี่ จูพินเซ็กนะครับนี่ใช้เทพ นี่หวังจีนะครับนี่ ก็ฮะหวังจีก็เพิ่มมาแล้วนะ เรามาดู buff นะผมไม่แน่ใจนะอันนี้ buff ของหวังจีเนี่ยลบหลีกเพิ่ม 32% นะครับแล้วก็ของเล่าเซียนเนี่ย สุขสงบลืมโศกก็เพิ่มอีก 20% นะอันนี้ก็คือเป็น 52% แล้ว ไม่แล้วก็เทพนะครับเนี่ยเทพตรงนี้ก็ อีก 30% นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ก็เท่าไหร่ละ50 80 82นะครับ82ยังไม่รวม buff ของแต่ละ ของขุนแต่ละตัวนะครับนี่ ก็ ที่คำนวณไว้ก็ต้องได้ทัพนี้จะต้องได้ค่าหลบหลีกทั้งหมด112นะครับ 112% นะ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่ทีเนี้ยมันแพ้พวก เนี่ยพวกสถานะไหลวนนะมันไม่ค่อยหลบนะมันโดนนะเนี่ย หรือว่า มันต้องหลบมากกว่านี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันโดนอะพวกสถานะลบเนี่ยบัฟลบมันโดนแล้วมันก็สะสมไปคำนวณตอนจบรอบนะ มันเลยไม่ค่อยหลบนะครับ พวกมึนพวกอะไรพวกนี้นะหลบได้เปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมเห็นในระดับราชเลขาหรือว่าที่ว่าเขา KC กันผมเห็นว่ามันหลบ skill ปลุกได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนผมเห็นแวบๆนะ มันหลบหมดเลยนะแต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ของเราเนี่ยทำไมมันยังไม่หลบนะมันโดน skill ตลอดนะ มันโดนนะ เนี่ยมันไม่หลบนะ เนี่ยมันโดน buff ลบมันโดนอยู่แล้วนะ buff ลบมันไม่ได้สร้าง damage ณตอนนั้นนะครับมันไปสร้าง damage ตอนจบรอบนะมันก็เลยทำให้ buff ลบมันสะสมนะครับ พวกนี้ผมว่ามันแพ้พวก damage ต่อเนื่องนะครับหลบเนี่ยมันไม่หลบสักครั้งเลยนะมันโดนหมดนะ มันแพ้พวก buff ลบนะ ทับหลบ แต่ก็ถือว่าต้นเกมผมยังใช้กำเหลง สร้าง damage ได้อยู่นะ แล้วถ้ายิ่งเป็นบังทองด้วยนะบังทองผมว่ามันก็ได้ต้นเกมนะ เพราะว่าผมใช้กำเหลงมาสร้าง damage ต้นรอบนะต้นเกม ส่วนถ้า late game นี่คือยังไงก็โดนบังทองหวดนะหวดหมดนะ เนี่ยมันโดนเผานะครับมันโดนหมด มันโดนเผาโดนอะไรมันไม่หลบนะ มันผมว่าความคิดผมว่าน่าจะหลบพวก skill ทั่วไปหรือเปล่านะหรือว่า หวังจีผมออกมาช้าก็ไม่รู้นะแต่ ยังไงผมว่าไอ้ damage ต่อเนื่องอะพวก เผาไหม้พวกเนี้ยยังไงมันก็ หลบไม่ได้นะมันคำนวณจบรอบนะก็ระวังไว้นะครับก็แพ้ทางนะสำหรับทับหลบนะครับแต่ถ้าเจอพวกตีทั่วไปพวก บุ่นบู๊พวกนี้ก็ผมว่า ใส่เลยนะครับง่ายง่ายเลยเพราะว่า ตีทั่วไปนะครับไม่ค่อยมี damage buff ลบอะไรมากมายนะก็ยังไงก็ชนะนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะสำหรับทับหลบนะครับแต่ยังไม่ค่อยหลบนะครับก็ ลองเอาไว้เป็นแนวทางนะครับว่าลองจัดได้นะแต่ถ้าว่าเพื่อนๆมีไอเดียแบบว่ามีทัพสวยๆก็ กระซิบในเกมมาบอกผมมั่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้จัดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ